อ่ะพบกับผมเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ กับ F.1ong เช่นเคยนะ วันนี้เราจะมารีวิว mod สลาเดีย ฮิลนะครับ ก็ มันก็ มีสี่อย่างนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่าเราจะมาว่ากัน อย่างแรกนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ก็ อันนี้ยังไม่แน่ใจครับว่า drop จาก monster หรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่าเริ่มมาเราจะมีอยู่แค่สามหลอดนะครับ แต่ผมทดลองไป เยอะแล้วนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ให้เราสะสมสี่อันนะครับ จะได้อันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้มีไว้ทำอะไรครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกันเลย คือเรากินปุ๊บ มันจะเพิ่มเลือด ให้เราเต็มด้วยนะครับ แล้วก็ เพิ่มอีกหนึ่งดวงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราขอลดเลือดครับ โอเค แล้วมันจะทำให้เลือดเราลดแบบแบบ นี้ครับ ลองดูหลอดครับ อ่า เราจะว่ากันอีกอันนะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งมันจะ drop อยู่กับ monster ทั่วไปนะครับ ถ้าเราไปเก็บนะครับ มันจะเพิ่ม ดาวให้เรานะครับครับ มันจะเพิ่มดวงให้เรานะครับ ไม่ใช่ดาวนะครับ อ่า แล้วอันนี้นะครับ มีไว้เพิ่มเลือดของเรานะครับ ถ้าเลือดเราหมดเราก็กินครับ มันก็จะเต็มนะครับ อ่า ก็แบบนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวทดลองให้ วิธีครับก็แบบนี้นะครับ จะได้ โอเคนะครับ เรากินครับ มันจะเพิ่มเลือดเราเห็นไหมครับ เดี๋ยวลองอีก ตอนนี้มีอยู่สาม หก เจ็ด แปด เก้า เก้านะครับ เก้า ฟึบ สาม เจ็ด ตอนนี้ก็สิบแล้วนะครับ อ่า ก็แบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ มันจะ drop อยู่ที่ monster นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเอาดาบ ไปหา slime กันเลย อืม slime ตรงนั้นแล้วกัน เฮ้ย ไอ้น้อง จะ drop ยากด้วยนะครับ เฮ้ย มันไม่ได้ drop ที่ slime ดูผิดนะครับ มัน drop ที่ silverfish อะไรแบบนี้นะครับ ใช่ไหม เอาซอมบี้แล้วกัน ถาม เผื่อตาย อ่านี่ครับ ปุ๊บ พอเราเอา มันจะเพิ่มใช่ไหม สาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ๋อ อันนี้ตันแล้วครับ มันตันที่สิบนะครับ อันนี้ครับ มันจะ drop นะครับ มันจะสุ่ม drop นะครับ บางครั้งก็จะไม่ได้นะครับ อันนี้ไงครับ ได้ มันจะเพิ่มเลือดนะครับ ถ้าเต็มแล้วมันจะเพิ่มเลือดให้เราแทนนะครับ อ่า ก็การรีวิวครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เฮ้ย ทำไมสกรีนไม่โหลด ลาก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ เฮ้ย เจอกัน mod หน้าครับ